สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวาวานะครับ ทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยไม่รู้ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ มันหล่อมันตั้งแต่เกิดอะ <laughs> โอเคนะครับผมวาวานะครับ แล้วก็ 7 Days to Die นะครับ คลิปภาคต่อจาก คลิปที่แล้วอ่ะ เอาวันเดียวกันแน่นอนนะครับ อ้าวโยนทิ้งก็ได้ของเยอะ ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครดูภาคที่แล้วก็คือว่า ยังใช้ โปรแกรมนะครับ โปรแกรมโกงอะนะ ก็ เอาไปใช้กันเยอะๆ <laughs> วันนี้จะเข้าหมู่บ้านนะครับ ภารกิจในการหาหม้อนะครับ หม้อน้ำนะครับ ก็ในรถ ในโรงรถ ในกล่อง ใน กองขยะก็น่าจะมี อ๋อ เดี๋ยวต้องไป ไร่ข้าวโพดด้วยนะครับ จะได้เอาข้าวโพดมาปลูก มันก็น่าจะ หาตามบ้านก็น่าจะมีนะครับ มัน เดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยวเราจะต้องไปนอนกันใน เนี่ย เกิดตรงหน้าเลยเนี่ย sniper เป็นปืนที่ น่าใช้อ่ะ แต่ว่าต่อไปผมเปลี่ยนดีกว่า ใช้ ลูกซองมันจะโอเคกว่าเนาะ โยนทิ้งเป็นไงล่ะ อ้าวเฮ จากคลิปที่แล้วยังไม่ได้โยนทิ้งนะครับ ยังไม่ได้เอาไปเก็บ หวังว่าข้างหลังที่เล่นน้ำอยู่คงจะไม่ใช่ซอมบี้ ได้ยินเสียงเหมือนอะไรอยู่ในน้ำนะครับ ไปเมืองกัน ในกองขยะพวกนี้ก็มีโอกาสเจอหมดเลยนะครับ ก็ ลื้อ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 นี่เจอแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปหาบ้านอยู่นะครับ ไปหาบ้าน เพราะว่าในการทดลองระเบิดเนี่ย ผมคงไม่เหยียบให้ดูใช่ไหม คงจะ ให้พี่ๆซอมบี้เนี่ยเขาจัดการในเรื่อง ทดสอบประสิทธิภาพของระเบิดให้ดูแล้วกันว่าระเบิดแต่ละชิ้น มีประสิทธิภาพยังไงบ้าง ไป ก็คงต้องไปหมู่บ้านนะครับ เพราะว่า เป็นสถานที่ที่มีซอมบี้ เยอะ เอ้า จะสังเกตเห็นว่า สะพานร่วง อ้าว กูร่วงด้วย เนี่ยเห็นไหมพอเหยียบสะพานแล้วมันจะพรุดแบบนี้นะครับ ก็ถ้าโชคดีก็แค่ร่วงนะครับ ถ้าโชคไม่ดีก็คือตายอ่ะ ยิงมันถูกทางหรือเปล่าไม่รู้ ไป วิธีการ โอ้ เฮ้ย ซอมบี้ เห็นซอมบี้ยืนนู่นไหม เอาหายไปแล้วนะครับ ลองทำ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ สูตรทำระเบิดมันทำอะไรมั่งอ่ะ แต่เนี่ยต้องใช้เนี่ยครับ โพแทสเซียมไนเตรตเนี่ย กับพวกเนี้ยเนี่ย อ่ะ ลองอันนี้ก่อน มันก็ไม่บอกเลยเนาะ บอกปะ บอกไหม บอกไหม อ้าว ลืมโค้ ลืมโค้หรือเปล่า ตายแล้วว่าจะให้พวกพี่เขาทดสอบระเบิดให้หน่อย 3 4 5 6 อุ้ย <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้เสียงซอมบี้เยอะเลย กำลังทำลายบ้านอยู่ เป็นแน่แท้ ในคลิปนี้นะครับ ที่ตั้งใจไว้ก็คือ กะว่า จะหา ไอ้หม้อน้ำนะครับ สักคลิปหนึ่ง แน่นอนว่าน่าจะใช้เวลายาวนาน แต่บังเอิญเจอเร็ว เราต้องหาแลบนะครับ ห้องแลบในการทำ ระเบิด อ้าว เจอ บ้านนี้นะครับ ซึ่งเราเคยใช้เป็น ที่นอน โอ้โห เนี่ยเห็นไหม ซอมบี้ไม่ทำลายบันได แต่ผมทำลายเอง จะมีซอมบี้ไหม ไม่น่าจะมี ข้างบนมีไหม ข้างบนก็ไม่น่าจะมีนะครับ ไม่ได้ยินเสียง แต่กระตุกใช่ไหมเลยตอนนี้ เดี๋ยวขอ อุดรูบ้านก่อนนะ อุดรูอย่างนี้ ก็ จากการที่ใช้โปรช่วยเนี่ย ของมันก็จะเป็น ช่องละ 11 นะครับ โปรแกรมเนี่ยแหละโกง ซึ่ง ก็ถ้าคุณไปเล่นคนเดียวคุณก็ใช้ไปเถอะ <laughs> มันไม่ได้ให้ใครเดือดร้อนเนี่ย แต่ว่า แต่ก่อนอ่ะผม ไม่ทราบว่า ถ้าสร้างห้องเนี่ย 1ห้องเนี่ยเล่นได้กี่คนก็ไม่รู้ แต่ปัจจุบันเนี่ยคือเขาเพิ่มด้วยนะครับ คือ1ห้องเนี่ย เอ้ย หนึ่งห้องเนี่ยนะครับ แต่ก่อนเล่นได้กี่คนไม่รู้ แต่ตอนเนี้ย 1ห้องสามารถเพิ่มจากแต่ก่อนก็คือตอนนี้เพิ่มได้ 1ห้องเล่นได้6คน ก็เป็นเนี่ยเพิ่งนึกออก เราไม่ได้เขียนไว้ไง เสียงซอมบี้มันตีบ้านไหนอยู่สักหลังนึงเนี่ยแหละ โอเค ตอนนี้เราถึงแลบ ตรงนี้น่าจะปลอดภัยละ ไร้กังวลจากซอมบี้นะครับ ขึ้นมาชั้นนี้หน่อยดีกว่า โอเคนะครับ วิธีการทำนะครับ มีหลายอันนะ วิธีการ อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมขาด scrap metal บ้านนี้มี scrap metal เก็บไว้ไหม ลงไปเอาก็ได้ นี่ได้แล้ว scrap metal ไหนไม่เห็นซอมบี้ มาตามเสียงปืนเลย ใส่เศษเหล็กไปเพื่อให้เป็นไอ้นี่ไง ไอ้ สะเก็ดระเบิดอะ โอเค ได้แล้วนะครับ อันนี้แหละ ไม่รู้ช่างมัน มันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ สร้างอันหนึ่งก่อน อันนี้คือ TNT น่าจะได้นะ TNT ได้ไหม TNT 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 มันก็ยังไม่ได้นะครับ TNT ทำอย่างเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดอะนะ แล้วก็ โป๊ะ แสดงว่าผมจำผิด เอาไงดีอะ หรือขาดถ่าน ขาด ทำไงอะ โคตรเสียเวลา ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวมันเย็น กลัวมันดึก เสียเวลาคนดูไง เราก็ไม่ได้ศึกษารายละเอียดมาก่อน ชื่อ กากจัด เก็บก่อน เราไปขุดหาถ่านกัน เผื่อว่าจะใช่ชิ้นส่วนที่มันหายไปนะครับ ขุดในพื้นนี่แหละ อันนี้เป็นดินใช่ไหม เบาๆเสียงก่อนก็ดีนะครับ ขนาดคนเล่นเองยังรำคาญเลย ทำไมมันมืดดำอย่างนั้นล่ะ โอเค สว่างแล้ว เจอ แต่ไม่น่าใช่ถ่าน น่าจะเป็น ไม่เหล็กก็ลีดนะครับ ถ้าถ่านจะเป็นจุดๆสีดำ ปิดเสียงไว้ก่อนก็ได้นะครับ นี่น่าจะใช่ เจอเรียบร้อยนะครับ โค เราจะขึ้นไปไงล่ะ ก็บันไดเนาะ โอ้ย เจอบั๊กเห็นบ้าน อะไรติดอะไร อ๋อ ตกใจหมดว่าติดอะไร โอเค ถ้าไม่ได้ทำยังไง ก็ปิดคลิป ทำคลิปใหม่ <laughs> แล้วก็ไปศึกษาดูให้ดี ฐานนะครับ โอเค ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว น่าจะขึ้นแล้วเนาะ ขึ้นแล้ว gunpowder gunpowder ก็คือดินระเบิดนั่นเองนะครับ ไหนวะ ประมาณนี้แหละ แล้วสลับกัน ถ้าไม่ได้ เห็นไหม ได้ gunpowder ละ gunpowder ก็คือดินระเบิดนะครับ ตอนนี้เราน่าจะสร้างได้แล้วนะ trap mine trap mine อันแรกก็ TNT เอา TNT ก่อน เอาที่มั่นใจก่อนนะครับ ใช้ gunpowder เนาะ แล้วก็เชือกนะครับ ต้นนี้รู้แล้วใช่ไหม เอามาจากไหน โอ้ย เสียเวลาคนดูเนี่ย อ้าว ทำไมไม่ได้ ถูกแล้ว กระดาษรอบๆ หรือไม่พอ ทิ้งไปก่อน เอ๊ะ ทำไมอ่ะ ทำไมยังไม่ได้อ่ะ ทำไมอะครับ ไม่น่าจะให้ใส่ Sacramental เนาะ อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้ลองอันอื่นนะ ฮับ ฮับ ตีนแลนด์ไมล์แอร์ฟอร์ส ตีนกระป๋องมีชัวร์ แล้วก็ระเบิด แล้วก็ Sacramental เรียบร้อย อีถูกอันนึงเว้ย โอ้โห โชคดี ขอโทษนะครับ สะบัด อ่ะ ถูกอันนึงก็ยังดีวะ อันนี้ก็คือใช้ tin candy นะครับ อันนึง แล้วก็ Sacramental วางไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ใช้ gunpowder วางไว้อย่างนี้นะครับ ก็จะได้อันนี้มา แล้วก็ต่อไปก็เป็น Hubcap Landmine Hubcap Landmine รู้สึกน่าใช้นี่ฮะ เห็นไหมครับ ใช้2อันนะครับ Gunpowder Scrap Metal และอะไรอีกอ่ะ อีกอันนึง Gunpowder 2โอเคนะครับ ใช้ Gunpowder 2 แล้วก็ใช้ตามนี้นะ นี่นะครับ ก็จะได้ครับ คือนี้ได้มาเรียบร้อย เอาทำให้ดูอีกทีก็ได้ ใช้เนี่ยนะครับ ใช้กระจังล้อรถอ่ะ นี่ ต่อไป <laughs> แม่งโคตรลุ้นเลยอะกลัวทำผิด ก็แน่นอนว่าเราต้องใช้นี่เนาะ แล้วก็ใช้อันนี้อันนึงมั้ง แล้วใช้อะไรอีก อันนี้มั้ง แล้วก็อันนี้มั้ง ผิดนะจ๊ะ เอ้า ใช้โพแทสเซียมไนเตรต ต้องใช้ดินระเบิด โอเค ครบแล้ว 3 อัน มีอะไรอีก มี TNT Trap Mine นี่ทำไงอ่ะ ใช้อะไร Gunpowder เหรอ แล้วอะไรอีก Trap อยากเปิดดูมากเลยอะ Trap Mine เนี่ยมันเป็นข้อเสียของเกมเนี้ย แล้ว TNT อ่ะ TNT แต่ก่อนใช้นี่ไง ไว้ตรงกลางอ่ะ แล้วก็เป็นกระดาษรอบๆอ่ะ อันนี้อยู่ตรงกลางเป็นคล้ายๆกับ ไม่ได้นะครับ หรือกระดาษไม่รอบแล้วเป็น scrap metal ลองดู ไม่ได้ หรือสลับที่กัน ก็ยังไม่ได้นะครับ เป็นอย่างนี้ <laughs> สับสน เฮ้ย มึงทำอะไรของมึงวะเนี่ย ไงวะ อึดนันนะโฟย แทร็ปไม เอา2อันนี้ก็เอา3อันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำอีก เดี๋ยวเอามาต่อกัน เดี๋ยวจะต่อ เนี่ยแต่ก่อนเรากระโดดไม่เป็นไรเนาะ ลอง test นะครับ test hub ก่อน อันแรงสุด spoil เลย อันแรงสุดคือแอร์นะครับ แอร์ เรียง อันกระจอกสุดคือนี่ติด landmine นะครับ เดี๋ยวจะวางติด landmine ให้ซอมบี้เหยียบ อ๋อ อีกอันที่ 1.1 เขาเพิ่มมาก็คือ เวลาเราโดนไอ้ ที่มันแทงที่วางที่พื้นนะครับ อันนี้คือวางอันนี้นะติด landmine เนาะ อ้าว อ๋อไม่ใช่ มันยังไม่ตายนะครับ ติด landmine ใหม่ สองอันตายต่อไปเป็น hubcap landmine อันนี้จะแรงขึ้นมาหน่อยเห็นไหมทำพื้นพังทั้ง4ช่องนะครับ ต่อไปก็เป็น Air Filter Landmine ไหนซอมบี้ไปไหนมาแล้ว ไอ้ที่แหลมๆที่ปักแถบกันซอมบี้นะครับ ที่ซอมบี้วิ่งเข้ามาแล้ว อุ้ยทำไมพื้นตรงนี้เรียบจัง ที่ซอมบี้วิ่งเข้ามาแล้ว อุ้ยทำไม ที่ซอมบี้วิ่งเข้ามาแล้วโดนไอเนี่ยนะครับ โดนตายอ่ะ อุ้ยทำไมพื้นตรงนี้มันเรียบจัง น่าจะเป็นบั๊ก ตอนนี้ก็คือว่า ซอมบี้ยังตายเหมือนเดิม แต่คนไม่ตายแล้วนะครับ อ่ะ ลอง พี่ครับ อ่ะ อันนี้คือ Air Filter นะครับ อันนี้จะแรงสุดเลยไหม รูเบอร์เริ่มเลย แต่ยังไม่ตายนะครับ ยังไม่ตาย เอาไม่โดนด้วย มันเห็นหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นนี่หว่า อ๋อนี่เห็น เก็บได้นะ สองทีกว่าจะตายนะ ทุ่มนึงแล้วกลับบ้านก่อน นี่คือ ที่เคยบอกว่าจะทำให้ดูนะ ทำให้ดูแล้วนะครับ ก็นึกข้อมูลเรื่องอัลฟา 1.1 อะไรได้ก็พูดมานะครับ แต่ว่า คือบางอันมันเป็นแก้ไขบั๊กนะครับ ส่วนมากคือการเป็นการแก้ไขบั๊ก ที่ส่งผลกระทบกับเราก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตอนนี้ก็ลืมไปแล้ว โอเค เดี๋ยวจะไปดูวิธีการทำ TNT แล้วก็ Trap Mine นะครับ แล้วเดี๋ยวเอามาต่ออันเนี้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง